มันมาเป็นรถอย่างนี้ได้ยังไงอะไรทำไมคุณปิ๊งขึ้นมา
<chuckles> ขอย้อนกลับไปทำงานกับเขา
ครับ ครับ
ในช่วงนั้นแล้วก็คือก่อนจะถึง
ไอ้ไอ้ไอ้ช่างเชื่อมที่เกี่ยวกับเรื่องอู่รถอะไรเนี่ยนะครับครับ
ครับ ครับผมครับ ใกล้จะถึงวันเกิดลูกชายครับ
โอ
ประมาณสัก สองสาม
้
เดือน คิดถึงลูกก็คิดถึงคิดถึงพ่อแม่ก็คิดถึง
นะ โอ้ โอ้
ก็เลย อะ สาม เดือนจะถึงวันเกิดลูกชายแล้ว
ครับ
เอา อยากจะทำของเล่นให้เขา
อันนี้คือลูกชายก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะแต่ความเป็นพ่อเนี่ยอยากจะทำอะไรให้เขาได้ชื่นอกชื่นใจอยากจะทำอะไรด้วยตัวเอง
ไม่รู้ครับ อยากจะทำเพื่อที่เราจะได้ขี่ไปด้วยกัน สอง คนพ่อลูก ขอให้มันวิ่งได้
อ๋อก็คือเพราะว่าเราคุ้นเคยกับไอ้สิ่งที่เราถนัดอยู่เชื่อมรถต่างๆอยากจะได้รถสักคันหนึ่ง
ครับครับผม อยากได้รถใช่ครับ
นั่งกันไปพ่อลูกเนี่ยนะ
ใช่ครับ ก็เริ่ม
เออ
เริ่มไปเดิน เดินตลาดก่อนครับ
อ่ะเดินตลาด
เดินตลาดคลองถม หรือว่าเรียกว่าเขาขายของเก่า
ที่
ที่ลพบุรีตอนนั้นที่ย้อนกลับไปทำที่ลพบุรีเหมือนเดิม
ลพบุรีนะอ้าว อ้าวตอนนี้ไปทำลพบุรีก็ก็มีของถมลพบุรีมีขายของเก่าว่าไปก็ไปดูซึ่งก็ไม่รู้มันคืออะไรด้วยนะไปดูอะไร
เหมือนเดิม ครับผม ไปเจอ พวงมาลัยก่อนเลย
พวงมาลัยเก่าๆเนี่ยนะ
ครับผม
อ่าครับ
ซื้อมาได้ในราคา แปดสิบ บาท
แปดสิบบาทเป็นยังไงสะสมของเก่าไปเรื่อยๆ
ครับ ก็ใช่ครับก็เก็บของในอู่
นะครับ เช่น
ได้เหล็ก
อ๋อเหล็กต่างๆ
เรา อา ใช่ครับ เหล็กอันไหนพอที่จะทำได้ อ่า มีเหล็กอยู่ท่อน เราก็หั่นให้มันได้ครึ่งหนึ่ง ไอ้ ให้มันได้สองท่อน
โอ้เพราะมันต้องมาทำเป็นเป็นรับน้ำหนักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
เป็นคัสซีใช่ครับ ก็คือใช้ของที่มี แล้วก็เริ่มไปหาตามร้านของเก่า เก็บโช้กเก็บนั่นนู่นนี่มาหาให้ได้
เอาเก็บโช้คใช้ได้ไม่ใช้ก็เก็บไว้ก่อน
ครับผมเก็บมา
โอ้มาหมดสิพวงมาลัยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพวกนี้ล่ะ
เหมือนกันครับร้านของเก่า
เอามาหมด
เราก็เก็บมา
ล้อล่ะล้อมาจากไหนอะ
ดุมล้อหรือว่าชุดขอบล้ออะไรพวกนี้ก็ชั่งกิโลมาเลยครับ ของมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อนี่เป็นล้อมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
เออมันก็พอดีกันอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เหมือนรถรถเด็กเล่นด้วยแต่มันก็กลายเป็นของจริงด้วยโอ้นี่คือของเก่าทั้งนั้นเลยแล้วไงสะสมไปเรื่อยๆ
ครับ ส ครับผม
แล้วมันเป็นรถเมื่อไหร่อ่ะ
สะสม ก็ ทำ ทำคัสซี ทำอะไรหมดแล้วทีนี้
อ่า ไอตัวเหล็กข้างล่างใช่ไหมรับน้ำหนัก
ครับผมทีนี้คือจะเอา เอาอะไรมาเป็น มาเป็น body มัน ก็ไปเห็นถังน้ำมัน สองร้อย ลิตรครับ
ครับ
ผุเป็นสนิมไปแล้วครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็เลยเอาขึ้นมา มาตัด มาแหวก มาให้ตัวเองเข้าไปนั่งได้
โอ้
ตัดแหวกติดเข่าติดอะไรผมก็แหวกออกตัดออก
นี่ใช่ไหมตรงนี้นะ เออมันใครที่มีไอเดียต้องอย่าหยุดความคิดนะแต่กว่าจะมาเป็นรถอย่างนี้ได้มันไม่ธรรมดานะมันมันก็ต้องใช้เวลาผิดผิดถูกถูกพอสมควรแหละ
ครับ ใช่ครับ ทำผิดทำถูกอยู่ประมาณสัก สอง เดือนกว่า ๆ หลังจากวันวันอาทิตย์
สองเดือนกว่า
ว่างวันอาทิตย์ก็ทำ
อ๋อมันแล้วแต่ว่างเพราะเราต้องทำงาน
ใช่ครับผม ใช่
เอ๊ะแล้วตกลงเขาวิ่งได้ใช่ไหม
วิ่งได้ครับ
แล้วเครื่องอะไรอ่ะ
อ่า เป็นเครื่องสูบน้ำครับ
อ๋อเครื่องสูบน้ำก็เก่าๆอีกใช่ไหม
ครับ ครับผม ช่วงนั้นก็คือคิดแค่ว่าทำยังไงมันถึง ล้อมันถึงจะหมุนได้
โอ้
ทำยังไงมันถึงจะวิ่งได้
โอ้
ก็มีแต่เครื่องสูบน้ำที่เราพอที่จะมีกำลังซื้อ
โอ้ ซึ่งอยู่ในนี้ใช่ไหมนี่คือคันแรกนะใช่ไหม
ครับผม นี่คือคันแรก
นี่คือของขวัญอันแรกที่ของน้องเขานะ
ครับผม
แล้วก็มาทำอันนี้ก็คือนี่คือจุดกำเนิดจุดเปลี่ยนชีวิตนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเครื่องสูบน้ำก็อยู่ในนี้
ครับ
เครื่องสูบน้ำอันอันเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้นผมซื้อได้มาตอนนั้นน่ะเก้า
ได้มาราคาเท่าไหร่ผมจำได้อันนี้แปดสิบ
เก้าร้อย นะครับที่ ที่ผม
นะเก้าร้อย เงินก็ได้เป็นวันวันวันนะถูกไหมลุงก็เอาเงินมาซื้อของตรงนี้ก็ถือว่าทุ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ซื้อมาเก้าร้อย ครับ ครับ
เงินก็หมดไปเหมือนกันนะเสี่ยงเหมือนกันนะ
ครับผม
ถูกไหมถ้าไม่สำเร็จก็
ใช่ครับ ก็เราไม่ได้เหลืออะไรเลย เราก็ไม่ไม่ได้อะไรเลย
โอ้ใช่เนาะเสี่ยงนะ
ครับ
แล้วคุณรู้เรื่องช่างยนต์หรืออะไรได้ด้วยเหมือนกัน
ก็
หรือ
น้อยมากครับ
โอ
คือแทบที่จะ
้
อ่าตัวผมไม่ได้เรียนพวกนี้มาแต่ก็
เนี่ย แต่หัวใจอยากจะทำให้ลูกนะ
ครับผม
โอ้แล้วสุดท้าย ทันวันเกิดไหมเนี่ย
อ่ารถเสร็จวิ่งได้ทำสีดำตอนนั้นนะครับก็คือเริ่มเริ่มทำสีดำอยู่ที่ลพบุรี
อ๋อตรงเป็นดำ
ก็กลับ กลับโดยที่ไม่เหลือตังค่าแรงสักบาท เพราะว่าทำไปก็เหมือนกับว่าผมอ่า ลูกพี่ครับผมเบิกตังค์ซื้อของหน่อยหรือไม่งั้นลูกพี่ค้รับผ่านตรงนี้ซื้อนี้ให้ผมหน่อยนะ
โอ โอ้
สรุปแล้วก็คือค่าแรงไม่เหลือเลย
มาลงตรงนี้เพื่อลูกอย่างเดียวเลย อยากให้สำเร็จให้ลูกของขวัญวันเกิด
ครับผม ครับ
ได้มาตกลงสรุปทันไหม
ทันครับ
ทันใช่ไหมทันทันทัน
ทำเสร็จทันตั้งหลักคืออยากจะกลับบ้านแล้วครับช่วงนั้นก็คือคิดถึงลูกแล้วจะต้องเอาคันนี้กลับบ้านให้ได้
ครับ พอเสร็จแล้วนี่ใช่ไหมของขวัญวันเกิดแหวะทุกคนเวลาเอาของขวัญไปให้ให้ใครอ่ะอยากจะเอาไปให้แล้ว
เสร็จแล้ว ครับ อยากจะกลับแล้ว ครับ
ครับครับ
ก็โทรบอกพ่อกับแม่มารับจากมหาสารคามมาลพบุรี
อ๋อ เอาแล้วไตตันเข้ามาด้วยไหม
ไตตันก็มาเพราะว่า
เอามาหมดเลยเออเขาตัวเล็กนี่อยู่ไม่ได้นี่
ใช่ครับไตตันก็มา มาเจอรถที่ลพบุรี
เออ เห็นแล้วเป็นไง
ก็ค่อนข้างที่จะดีใจเห็นแล้วเห่อเลยครับก็คือ
เฮอเลย
ทุกคนนั่งหน้ารถแต่เขาอยากจะมานั่งคันนี้ที่หลังกระบะ
โอ้นั่นคือประเด็นนะไตตันสวยไหมครับรถคันนี้
<chuckles>
สวยครับ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
รักแค่ไหนครับรถคันนี้
แล้วก็ฟ้าครับ
เหมือนกันนะนี่เห็นไหมเขารักเวลาเขารักเขารักสุดๆนะแต่เขาเห็นไปถึงหัวใจของพ่อนู่นนี่ต่างๆอันนี้คือมุมมองของลูกแล้วพ่อเห็นลูกชอบรู้สึกไงล่ะ
ครับผม ก็ยิ่งเห็นว่าลูกชอบเราก็ต้องไปด้วยกันบ่อยๆขับไปด้วยกัน
นะ ที่ทำมาสองเดือนทำเดือนหายเหนื่อยไหม
ได้กลับมาบ้านโดยที่ผมไม่ได้ตังค์มาสักบาทผมก็ไม่เสียดาย
โอ้มันได้รถคันนี้มาได้อะไรต่ออะไรไปเยอะแยะมากมายนะ
<chuckles> ครับผมใช่ครับเราเราได้ไปขี่เล่นกับลูกไปเที่ยวกับลูกในสถานที่แถวบ้าน
เออ โอ้
เราวิ่งได้แล้วเราไปกันสองคนได้นี่มัน มันเป็นเป้าหมายที่สุดแล้วของผม
และเจ้าคันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ให้คุณต้องได้ผลิตเจ้ารถถังน้ำมันออกมาขายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับด้วยดีไซน์สวยงามและไม่เหมือนใครที่สำคัญลูกค้าสามารถสั่งตามออเดอร์ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามอุตส่าห์เอามาโชว์ที่รายการทั้งทีเนี่ยก็ต้องขับโชว์ให้ดูกันหน่อยแล้วล่ะครับ
มันสวยมากเลยนะ
<chuckles>
เออมันเท่มากเลย
ครับผม
เท่ไหมครับไททัน
เห็นไหมครับตอบครับ
ที่
เท่ไหมไหนยกมือนี่กูดเลย
โอเคครับยกนิ้วโชว์เลยครับ
อ่ะไปต่อที่ไปต่อที่ครับอ่ะไปนะอ๋อมันจะเป็นอย่างนี้นะอ่ะค่อยๆไปไปตรงไปเลยครับ ไปเลยไปเลยครับแล้วเลี้ยวเลี้ยวเข้าห้องไปเลยครับ เออเข้าไปเลยครับ ได้ไหมเห็นไหมอ่ะพี่อู๋ไปดูพี่อู๋ไปดู อ่าเลี้ยวมาเลยโอ้โหสวยมากมองจากมุมนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย สวยมากครับมาเลยครับเลี้ยวเข้าไปข้างในเลยครับ ค่อยๆครับค่อยๆตีวงเลี้ยวได้ไหม ไหวไหมอ่าเลี้ยวครับเลี้ยวครับเออช้าๆครับระวังไฟอ่าเข้าไปเลยครับเข้าห้องไปครับไปเลยครับ
อ๋อ
เอาละ
โอ
เอาละ
้
อ่าจอด
แม่ไม่ธรรมดาจริงๆแหละครับที่สามารถนำแค่เศษเหล็กธรรมดาประดิษฐ์จนกลายเป็นรถถังน้ำมันที่ขับได้จริงสีสันสวยงามที่สำคัญไม่เหมือนใครอีกด้วยนะครับเรียกว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของลูกเลยละครับ
นะท่านผู้ชมอย่าลืมว่านี่คือสิ่งที่เป็นของขวัญนี่คือสิ่งที่พ่อทำเป็นชิ้นแรก
ครับผม
เขาพัฒนาฝีมือต่างๆไปหลาย คันเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ก็มาอยู่ทางด้านนี้ ลูกค้าไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม
มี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 ทางไหนอีกล่ะ
อ่า มีพนมเปญครับ
อ่ะพนมเปญก็สั่งเขานะเออสั่งเขานะลาว
ลาวครับ มาเลเซีย
มาเลเซีย
ครับผม แล้วก็มีผู้สนใจอีกหลายอย่างญี่ปุ่น อะไรนี้ก็มี
โอ้ญี่ปุ่นก็ก็สนใจเหรอ
ครับผม ก่อนหน้าโควิดนะครับ
อ่าก่อนหน้าโควิดนะนี่คือเดี๋ยวนี้มันเป็นอดีตไปหมดแล้วนะ
ไม่ใช่ ครับผม
นี่คือสั่งไปนี่มันคืออดีตนะนี่เห็นไหม
ครับผม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขับอยู่ตรงนี้ในรายการนี้ทำให้ลูก
คันแรก
อันนี้มันใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใหม่หมดครับ
ล้อใหม่ ถังใหม่เหล็กใหม่พวงมาลัยใหม่อะไรหมดเลยนะ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะใหม่หมดเลยนะ
ครับผม
สวยไหมลูก
สวยครับ
คันนี้นะ กับคันนู้นหนูชอบคันไหนลูก
อือฮึ
อันนี้
นี่เห็นไหม ไม่ใช่ความงามจากภาพที่เห็น แต่เป็นความงามจากหัวใจที่เขาได้รับเนาะ
ครับ ครับ
สวยมากเลยนะเนี่ยยังมีอีกนี่ เอ๊ะมันยาวขึ้นไหมอันนี้ยาวขึ้นไหมเนี่ยมันมีล้อ
ออกแบบให้ยาวยาวยาวช่วงยาวกว่า
ออกแบบ
เพราะตอนนี้มันมันสั้น
ให้มันยาวกว่า
มันสั้นเรานั่งกันไม่ไม่ถนัดใช่ครับ
อ่าใช่ไหมตรงนี้อันนี้มันยาวขึ้นแล้วมันเท่ขึ้นด้วยแล้วมันรู้สึกว่า
ครับผม
เหมือนกับเอ่อวินเทจโบราณคลาสสิก
ครับผม
ตัวเบาะเบอร์อะไรต่างๆตัวผ้าก็เปลี่ยนไปหมดเลยเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
นะสวยนะสวยนะและและคันนี้กับสีแดงเท่ากันไหมความยาว
อ่า ความยาวเท่ากันครับ
เอาเท่ากันเนาะ
แต่ก็คือเครื่องยนต์คนละอย่าง คนละตัว
อ๋อแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันเลยสิ
ไม่เหมือนครับ
เอกลักษณ์ของแต่ละคันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่มาสั่งของคุณต้องก็หนึ่งคันมีตัวคันเดียวเลยนะ
ใช่ใช่ครับผมก็
เออมันจะมีเสน่ห์ของมันทุกอย่างสีก็ได้ใช่ไหม
ครับ สีได้ครับ
ชอบสีไหนใครโฉลกสีไหนใครจะเน้นเบาะหลังเน้น โครงหน้าจะเติมกระจังเติมซี่ลวดเติมตะแกรงอะไรได้หมดนะ
ครับผม
พ่อหนูเก่งไหมลูก เก่งมากไหม
มาก
มากเลยเนาะโอ้เก่งจริงๆนะเออราคาท่านผู้ชมจะรู้ได้ยังไงว่าอยู่อยู่ยังไงประมาณยังไง
เริ่มจากตัวที่ไม่มีเครื่องก็คือเป็นตัว body ตั้งโชว์
ไม่มีเครื่องก็ทำได้ใช่ไหมอ๋อหลายท่านผู้ชมบอกเอาไปตั้งโชว์นะ
ได้ครับตัวตั้งโชว์ ตั้งโชว์
บอกอยู่ประมาณเท่าไหร่
เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
อ่าเริ่มต้นที่หมื่นเจ็ดแล้วคุณจะไปเติมอะไรเหมือนกับรถยนต์นะนะ
ครับ
ถ้ามีเครื่องอย่างอย่างอันนี้เป็นเครื่อง
เครื่อง อ่า เครื่องสูบน้ำ เครื่องการเกษตร
เครื่องนะแล้วเดี๋ยวนี้เราจะใช้เครื่องสูบน้ำไหมหรือจะเป็นเครื่องอย่างอื่น
ตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์หมดแล้วครับ เป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์หมดแล้ว
อ๋อเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ไปเลยเครื่องยนต์จริงๆเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์มันก็ต้องดีเลยสิ
ครับ
บอกอยู่อยู่อยู่คันละเท่าไหร่ล่ะ
หกหมื่น
ประมาณประมาณหกหมื่น
ประมาณ ครับผม
ซึ่งหกหมื่นตอนนั้นถือว่าลูกค้าก็ได้เลยไหม
ได้อยู่ครับช่วงนั้นครับ
ได้อยู่นะ
ซึ่งราคา หกหมื่น กว่าบาทนี่คือก็
อ๋อ
ก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆ
ได้นะ
ก็พอได้ทำครับได้ทำ
ที่ถามอยู่ตรงนี้เพราะว่าไม่มีออเดอร์เลยนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะแต่มันติดโควิดเพราะฉะนั้นคนที่จะใช้เงินเนี่ยเขาก็ไปใช้อย่างอื่นก่อน อ่ะแล้วตอนนี้คุณคุณต้องทำอะไรอ่ะไม่ได้ทำอันนี้ตรงนี้เลยใช่ไหม
อ่า ตอนนี้คือมี มี มีออเดอร์เข้ามาอยู่ อยู่หนึ่งคัน
โอ้เดี๋ยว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 
ตอนนี้ ครับ
ต่างประเทศหรือประเทศไทย
ในไทยเราครับ
ในไทยเหรอแถวไหนอ่ะ
ครับผม เขาค้อครับ
แถวเขาค้อสั่งมาหนึ่งคันแล้วนะซึ่งยังอยู่ในระหว่างการทำใช่ไหม
ครับผม ครับ
วัสดุมีไหมหรือว่ามีอยู่หรือหรือว่ายังไม่ได้ทำหรือว่ามันก็ยังไม่มีวัสดุด้วย
คือ ก็คือเริ่มทำแล้วบางส่วน
บางส่วนทำไมไม่ไม่มีให้มันครบอะหรือว่าคนสั่งจะต้องเอาเงินมาให้ก่อน
รับ อ่า มัดจำจากลูกค้า เอาทุนของลูกค้ามาซื้อของ แล้วก็มาเริ่มทำ
โอ้แปลว่าเราก็ไม่มีทุนเลยเนาะ
ครับผม
เออมันไม่มีเงินซื้อซื้อของนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นใครจะสั่งนะแต่กี้เราเห็นในแบบไปแล้วนะสวยๆนะระหว่างนี้ก็ ไม้กวาดดอกหญ้าอยู่เลย
ครับผม
ว่างก็ไปช่วยแม่เนาะ
ครับผม
คันหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่
หกสิบ วันครับ
หกสิบวันก็คือ
หนึ่งวันรับรถ
สองเดือน
ครับผม สอง เดือนครับ
ใครอยากจะสั่งจะได้เป็นคิวแรกๆมีเฟซไหม
ครับ มีครับ
เอาชัดๆฟังดีๆท่านผู้ชมเอา
เฟซบุ๊คก็เป็นต้องกระป๋องคาคลาสสิก
เอาคำนี้เหรอ
ใช่
พิมพ์คำว่าต้องกระป๋องคาเอาคำง่ายๆนะเป็นคำพูดนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
เออก็สั่งเข้ามาได้จองเข้ามาได้นะเพื่อที่จะได้ทำงานได้
ครับ ใช่ครับ
นะก็ด้วยความภาคภูมิใจชีวิตที่จะเป็นกำลังใจกันและกันแบบนี้นะฮะ
ต้องปรบมือให้กับความพยายามของพ่อคนนี้เลยครับที่แม้จะเคยล้มเพราะเสียใจแต่ก็ลุกขึ้นมาเพื่อครอบครัวจนมีเจ้ารถถังน้ำมันเลี้ยงชีพในทุกวันนี้ช่วงหน้าเขาจะได้ของปันสุขเป็นอะไรบ้างห้ามพลาดครับ